เอวัมเมสุตังเอกลางสัมยังพควาสักเกสูวิหารติกับปีละวัตถุสมิงมหาวนเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสเพเห,หวะอะระหันเตหิทัา,าหิจาโลกทาตูหิเทวตาเยพยุยเยนะสันนิปต,ติตาโหติ พคาวันตังทัศนายภิกขุสังคันจะอาทาโขจะตุตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตะทะโหอะยังโขภพะวาสักเกุวิหารติกบปิละวัตถุสมิงมหาวเนมะหตาภิกขุสังเคนะสัทิงปัญจะมัตเตหิพิกขุสเตหิสเพเหวะอระหันเตหิทัศหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยปุเยนะสันนิปะตะตาโหติภะคาวันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันูนะมะยามปิเยนะพภะควาเตนุป,ปะสังกะเมายามะอุปสังมิตวาภะควะโตสันติเกปจเจกะคาถาพาเสยยามติท่าโหตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะละวาปะลิโสสาม,มิจชิตตังวาพาหังงภะปะเสยละ ปะสาเลยยะปาสาดิตังวาภาหังสาม,มิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาหิตาพักข่าวโตวปุระโตปุปาตุระหังสุอาทธโขตาเทวตาพระคาวันตังอภิวาเทวะตะเตวาเอกมันตังอัดถังสุเอกมันตังทิตตัก ตาโขเอกาเทวตาพคกวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิมหาสามยโยปวานัสสมิงสมิงเทวกายาสามัคตาอาขะตามหาอีมังธรรมะสามยังทักขิตาเย,ยวะอัปาราชิตตสังคันติอาทาโขอ,อัปาราเทวตาพคกวาสันติเกอีมังคาถังอภาสิตัตตาละภิคาโวโสมาท่าหางสูง จิตตังอาัตาโนอุชุกะมักกังสุสารธีถีวะเนตานิขะเฮตาวาอินทะลิยานิลขันติปันทิตาติอาทะโขอ,อัปะลาเทวตาภคาวะโตสันติเกอิมังคาถังอภา,าสิเชตาวาขี่รังเชตาวาปิปลีขังอินทขีลังโอหัตจ,จะมะเนชาเตจะรันติสุทธาวิมาลาจะขุมมตาสุทัน ตาสุสุคราคาติอถาถะโขอ,อัป,ปราเทวตาพักขาวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกยติพุทธทางสรารนังคาตาเสนาเตขามิสันติอป,ปายะภูมิงปหายะมนุษสังเทหังเทหังเทวกายัางปาลิปูเลสันติติอถาถะโขพคกาวพิกข,าาพขุอามันเตีเยพุยเยนาภิกขเวทสทัศสุโลกา กะทาตูสุเทวตาสันนิปต,นติตาโหติตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสูงอติตะมัทานาังละอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปีพระคขาวันตานาังเอตาปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสูงเสยยะถาปิไมหังอเอตาละหิเยปิเตภิกขเว พระวิสันติอานาคาตาตมัฏฐานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพักขาวันตานางเอตปปละมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยญาถาปีไมหังเอตาละหิอาจิกิสามิพิกขเวเทวกายานางนามานิกิตะยิสามิพิกา,า,าเวเทพิกาเวเทวกายานางนามานินามานิเทศิสามิ พิกวเทวกายานางนามานิตัดสังสุนาทะสาธุกกังมะนสิกะโลทะสภาษิสามิตีเอวัมพันเตติโขเตพิกขูอภักขวะโตปัจจดโสสูงภักขวาเอตัทะโวจะสิโลกะมะนุกัสสามิยมตะะัตถะภูมิตาทัตทัตทัตสีตาเยสิตาคิลิขับพันลังปาหิตาตาสมาหิตา ปุทูสีหาวะสัล,ลีนาโลมหังสาภิสัมพุนูโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสน,นะมะนาวิลาพิยโยปัญจสัตเตยตาวาวะเนกาปิละวัฐะเวตโตอามัญยัตอามันตะยิสัทถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอาภิกันตาเตวิชานาถาิขาโว เตจะอาตับปะมักะลุงสุตตวาพุทธัสสะสาสานางังเตสัมปาโตโตละหุยานางังอมามนุสนะสานะทัสสานังอเปเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตาลิงสตังเอเกสหัสสา,า,านังอามนุสสานะังนะมัทสุงอเปเกน,นันตมทัทคุงทิสาสภพ,พ,พุทธะหง ตัจากสัพพังอภิยายะวาวัาคิตาวานะจักขุมาตะโตอามานตายิสัถาสาวเกสสเสนละเตเทะวะกายาอภิกันตาเตวิชาณาาภิกขโวเยโวหังกิตะยิสามิ คิลาหิอานุปปภโสสัตตสหัสสาวยขาภุมมากาปิละวัฐวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันหน้าวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงวะนางชาสหัสสามเหมมะเวตายัขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันณนาวันโตยัสสินโนโมทะมาณาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงวะนางสาตา คิลาตติสาสะหัสสายักขานานะตะวันนิโนอิทธิมันโตชุดติมันโตว,วันนาวันโตยัสัตส,สิโนโมทะมานอาอภิกามุงภิกขูนางส,สามิติงวะนาง อิจเจเต,เตสโส,สรัสหัสสายักขานานตะว,วันนิโนอิทธิมันโตชุต,ติมันโตวันนาวันโตยสัตสิโนโมทามนาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวะนางเวสามิตตาปัญจสสตายักขานานตะวันนิโนอิทธิมันโตชุต,ติมันโตวันนวันโตยสัตสิโนโมทามนอาอภิกามุงพิขูนางสามิติงวะนาง กุมพิโลราชาคาหิโกเวปุลัสสานินเวษานังพิยะโยนางสตัตตสหัสสังยักขานางปายลิลุปปาสติกุมพิโลราชาฆา,าหิโกสโสปาขะสามิติงวะนังปุริมจาตทิสังราชาท่าตาลโถปสาสติขันทพานังอธิปติมหาราชายัศศิโส บุตรตาปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาพาลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสีโนโมทะมานาอาภิกามุงพิกูนางสาม,มิติงวะนางทักขินันจะที่สังราชาวิรุธโหตป,ปะสาสติกุมพันธานางอาทิป,ปติมหาราชายัสสสีโสปัตตุรตาปิตัสสะพระหาโวอินทนามามหาพาลาอิทธิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยัสสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนางสามิติงวะนางปัชฉิมันจะที่สังราชาวิลูปกักโหปสสสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสสีโสปุตตาปิตัสสะพาหาโวอินทานามามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสสสีโนโมทามานาอภิกามุงพิกูนางสามิติงวะนาง อุตตะลันจัติสังราชากุเวโลตัปะสาสติยักขานังอาทิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหาโวอินทะนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามูภิกขูนางสาม,มิติงวะนางปุริมาทิสังทตราลโถทักขิเนนะวิรุทธหะหะโกปัจชิเมนะวิลูปะโขกุเวโลอ,อุตตะลันทิสัง จตาโลเตมหาราชาสมัมตตาจาตุโลทิสาทัทธล,ละมานาอัดถังสุเวเนกาปิละวัฒเวเตสังมายาวินวโนทาสาอาคูวันจันิกาสถามายากุลเทนทเุเวเทนทุวิทูจวิทุโตสหจันทโนกามาเศโทจกินุมันทุนิมันทุจะปะนาโทโอปะ มันมันโยจะเทวาสูโตจะมาตาลิจิตตะจิตตะเสโนจะขั้นทัพโพณะโลราชาชาโนสะโพอาคูป,ปัญจะสิโขเจวะติมพระลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนขั้นทัพาสหราชุพิโมทัมานาอาภิกามูมพิขูนางสามิติงวะนางอาทาคูนาภาสภาษานาคาเวสา เวิสาลาสหตัดฉกากรมภารัสตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตลาลฐาจะอาคูนาคายะสัตส,สีโนเอละลาวันโนมะมหานาโคโสปาขาสามิติงวะนังเยนาเยนาเยนาคาเยนาคาลาเชสหัสหาหรันติ ทิพาธิชาปักขิวิสุทธาจากักขูเวหายะยะสาเตวะนะมัชปตาจิตตะลาสุปันาอิติเตสนามังอภะยันตานะนาคานาคาา,า,า,าชาณะมาสิสุปันะโตเขมะมากาสิพุทโธสันหาหิวิวาจาหิอุปะหะยันตานาคาสุปนาสารณะมากังสุสพุทธัง ชิตาว,วะชิรหัตเถนะสามุตทางอสุราสิตาพาตาโลวาสาวัเตเเตอิทธิมันตโตยัสสิโนกาละกัญชามหามหาพิษมาอสุราธานาเวขาสาเวปาจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนมูจีสหะสตับสตันจะพระลิ ปุตตานังสัพเพเวโลจนามกาใสาในหิตสันในหิตาวาพาลิงเสนังลาหุลาหุพัทธมุปาคามุงสะมะโยธานิพันพันเตภิกขุสามิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาคามุงวาลุณาวาลุณาเทวาโสมาจะยะสะสาสหะ เมตากัลลุมายิกาอาคูเทวยัสัตสิโนทเศเตทัศธากายาสพเพนานะตะวันนิโนอิติมันโตชุตติมันโตวันนวันโตยัสัสิโนโมทะมาน,นอาอภิกามุงพิกูนางสามิติงว่านางเวนทูจัเทวาสหารีจะอาสมาจัทุเวยะมาจันทัศูนป,ปานิสาเทวาจันทะมาคูปุลกิตาสุริยัสุป ปานิสาเทวาสุริยามา,มาคูปุลักขิตานักขัดตานิปุรักขิตาวาอาคูมันถาพระลาหากาวะสูนางวะสาออเศธโสกโกปาค่าปะลินทะโท พระเสเต,เตทะสัทธ,ธากายาสัพเพนานณตะว,วันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมามนาอภิกามุงพิกขูนางสามิติงวะนางอาทาขูสหาคูเทวาชาลามาักขิสิขาลีวะอะระอาลิทธากาจะโลชาจะอุมมาปุพะนิภาสิโนวาลุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชากา ศูเลย,ยะลุจิลากอาคูอาคูวาสะวิเนสิโนทเศเตทัศธากายาสะเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยัตสัศสิโนโมทามานาอภิกามุงพิกขูนังสามิติงว่านางสะมานามหาสามานามนุษสามานุษ,นษสุตตะมาขิดทธาปัททูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกา อาถาคูหะลาโยเทวาเอจาโลหิตวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวาญัตสิสีโนทัศเตทัศธากายาสัเพมานตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยสัติสีโนโมทามานาอภิกามงพิขูนางสามิติงว่านางสุกกากะลุมหาอาลุนาอาคูเวขาณสาสาหะ โอทาตะคคย,ยะหาปาโมขาอากูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาละคะชามิสกาจายสัสสิโนทะทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอาภิวัตสติทะาเสเตทะสัทธากายาสัพเพนานต,ตะวันนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสิโนโมทามานาอภิกามุงพิขูนาสามิติงวะนางเขมิยาตุสิตายามากันทักกาจยัสสัสิโนลามพิตากาลามาเสถาโชตินามาจะอาสานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปาลนิม,มิตาท่าเสเตทาัสทา,ากายา สัพเพะนนาตตวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสัสสีโนโมทะมานาอภิกามมงพิขูนางสามิติงวะนางสัตเทเตวะนิกายาสัพเพะนนัตตวันนิโนนามันนามันวะเยนะอักขันฉุงเยจันเยสัตทิสาสหาปะปาวุทธ,ธาชาติมักขีลังวักขีลังโอขาตินทะนะมะ นาสัะวักเขมูขะตะลังนาคังจันทังวะอาสิตาตติติตังสุพัมมาปะมะละมัตโตจะปุตตาอิทธิมะโตสหาหะสะนังกุมาโลติดโสจะโสปาคาสามิติงวะนางสหัส,หาสพาม,มาโลกานางมหาภัมมาพิกติติดทติ อุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยัสัสิโสทาเสเต,เตอิสลาอาคูปัจเจกาวะสาวติโนเตสัญจะมัชะมัมมนะโตอาคาหาริโตปาลิวาลิโตเตจาัพพอภิกกเตสินเทเทเวสะพามเกมาละเสนอาภิกามิ ปัสกันหัสสมาธิยังเอธะคันหัฐพันธะทะลาเคนะพันธะมัตถุวูสัมันตาปะลิวาเลทะ,ะมาสมนตาปะลิวาเลทะมาโวมูลจิตถะโจจินังอิตตตถะมาหาเสโนกันหเสนังอสเปสยัยิปานินาตาละมาหัจจะสะลังกัตวานะเพละวงัง ยะถาปาวุตสาโกเมโโคธานายันโตสาวิชุกโกตาทาตตาทาสโสปจุดทาวัตติสังกุตโทอาสยังว่าเสตันจาัพังอภิญญายะว่าวัขิตาวานจาจักขุมาตะโตอามันตะยิสัทถาสาวะเกาสาเนละเตมาละเสนาอภพิก,กันตา เตวิชานาถาพิขาโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตตวาพุทธะสาสนังวีตาลาเคหิปักกามุงเนสังโลมปิอันชายุงสัพเพว,วิชวิชวิชิตะสังคามาพระยาตีตายสัตส,สิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตเช,ชะเนสุตาติ